สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดวันอังคารเนาะเดี๋ยวขอยัดนิดนึง โอเคของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับให้ผลในช่วงรายไตรมาสเนาะก็คือในช่วงเมษาถึงเดือนมิถุนาเลยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องของความรักเพียวๆนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปเป็นใน กำลังใจในการใช้ชีวิตคู่เนาะอย่าเอาไป ตัดสินใจที่เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตคู่นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนโสดนะครับคนที่โสดอยู่ก็ขอให้เจอเรื่องราวที่ดีแล้วกัน นะครับก็ดูให้เป็น3เดือนเลยเนาะแต่ถ้าเป็นลักษณะของที่ ไม่ว่าจะเป็นดวงทั่วไปนะครับแล้วก็ดวงที่เป็น ความรักที่เป็นรายเดือนทั้ง2อันเนี่ยโดก็มี playlist ให้ต่างหากเนาะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับของเดือนเมษาโดก็ทำไว้ให้แล้วนะครับ คิดว่าสงกรานต์นี้ก็น่าจะได้เริ่มอัปโหลดของเดือนพฤษภานะครับ ก็ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็น vlog นะครับก็คือเพิ่งอัดไว้ได้2 vlog แล้วนะครับก็ถ้ามีโอกาสไปไหนอีกโดก็จะทำเป็นคลิปของโดเองอีกทีหนึ่งนะครับก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจโดด้วยนะครับ D.O.Activity นะครับแล้วก็ฝาก Comment นะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยแลกเปลี่ยนนะใน community นะครับเพิ่งได้มาหมาดๆนะครับก็ ต้องขอบก่อนหน้านี้ก็ต้องขอบคุณยอด Subscribe ประมาณ600กว่านะครับซึ่งกว่าจะได้มาก็ในระยะเวลา3เดือนก็ไม่ง่ายนะครับก็ไม่ง่ายจริงๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนาะในเรื่องของความรักคืออาจจะต้องนิดนึงอาจจะต้องขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ายังไม่ได้สับไพ่นะครับแต่ว่ากดอัดไปแล้วนะครับ โอเคสับเสร็จแล้วนะครับก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนาะ ก็ อาจจะ ขลุกขลักนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าพอดีว่าเพิ่งเสร็จงานช่วงเช้าเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลย คนวันอังคารก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องบอกว่า บางคนเนาะเพิ่ง มีความรู้สึกว่า ไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์เนาะ เหมือนอยากตัดจบอยากมาอยู่กับตัวเองเหมือนอาจจะตกผลึกในส่วนของคนมีคู่ก่อนนะ คบกันมากกว่า3เดือน6เดือนขึ้นไปนะครับแล้วก็หรือบีเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆเนาะมาดูครึ่งแรกส่วนเฟสหลังจะเป็นของคนโสดทั้งหมดนะครับแล้วก็ วิธีการแก้ปัญหาเนาะแล้วก็ไพ่ Oracle นะครับ บอกอะไร อย่างแรกก่อนเนาะ โดยมีความรู้สึกว่าคนวันอังคารนะครับบางคนมันเหมือนกับว่าเพิ่งตัดจบความสัมพันธ์มา มันมีการบล็อกกันไปนะ บางคู่บางกรณีมันเหมือนกับว่ามันตัดขาดมันจบละ ในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นช่วงมีนาที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะเป็นลักษณะของการที่ว่า ไม่ไปต่อกัน ก็ต้องบอกแบบนี้เนาะ เหมือนกับว่า คือหรือบางคนที่ยังดีๆกันอยู่อ่ะมันก็เป็นลักษณะของการที่ว่าไม่ อยู่ต่างคนละมุมอะครับ ไม่ค่อยสื่อสารกันเท่าที่ควร เหมือน เก็บตัวเก็บทรงกันอยู่ในมุมของตัวเอง ประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามี The World ขึ้นมา เหมือนเป็นลักษณะของการที่ว่าต่างคนต่างอยู่กับ comfort zone ของตัวเองอะแล้ว น่าจะเป็นชาวฝั่งวันอังคารเองที่ พอแล้วอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย ในบางคู่บางกรณีเนาะ ทีเนี้ยภาพรวมของ ไตรมาสนี้เป็นยังไงนะครับ ถ้ามีง้อ <laughs> บอกเลยว่ามีง้อนะครับ มีง้อแน่ๆนะครับ โดยรวมนะบทสรุปโดเห็นเลยว่ามันมีการง้อกันนะ กลับมาปรับตัวกลับมาพูดจาดีกลับมาทำอะไรดีต่อกันนะครับ ค่อนข้าง happy นะ happy แล้วเหมือนให้อิสระกันมากขึ้น อะไรที่เคยตึงกันก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ ซึ่งถามว่า แต่ในบางคู่บางกรณีที่ไม่ปกตินะก็ต้องบอกตรงๆว่ายังมีการไปไปมาๆอยู่ อาจจะไปมาไปมามาบางคนอาจจะไปทำงานบางคนอาจจะไปแบบคือห่างกัน แต่คู่ที่แรงๆเลยน่าจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งหรือครอบครัวเขาญาติฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่บางทีเขาก็ต้องแบบ ไปแต่เขาอาจจะปักหลักนะเขาไม่ไปเขาไม่เปลี่ยนแล้ว ก็ไม่ไปนะครับอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆเพราะอะไรโดเห็นว่าในช่วงนี้เขาจะกลับมา เหมือนจะกลับมาโฟกัสที่ตัวคุณมากขึ้น มีการกลับมาง้อกันนะครับเท่าที่เห็นนะเพราะอะไร มันเหมือนกับว่า คุณอาจจะ อย่างแรกก่อนเนาะ โดมองว่าชาววันอังคารน่าจะมีตัวเลือก อันนี้ The Lover นะครับก็เป็นชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลนะครับเรามีความรู้สึกว่า ชาววันอังคารเนี่ยอาจจะเป็นตัวชาววันอังคารเองก็ได้เนาะ passion ในความรักอะมันกลับมา อาจจะด้วยความคิดถึงหรือเป็นลักษณะของการที่ว่าแบบ ไม่ได้หมดรักนะแต่แค่ว่า ปัญหามันหลายเรื่องจนเกินไป ก็เลยขอว่าขอเฟดตัวออกไปก่อน ขอตัดจบ ขอไปเคลียร์ปัญหาหรือสะสางปัญหาก่อนในคู่ที่เบาๆ แต่ในคู่ที่ไม่ปกติก็ต้องบอกว่าชาววันอังคารน่ะยังไงก็มีตัวเลือกครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็เลยมีการงอกัน ซึ่งน่าจะเข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นช่วงเมษาเลยนะครับ ที่เห็นนะ แล้วแต่เขาจะมาแบบเขาจะไม่โพงพางเข้ามานะ เขาจะโพงพางไหม อาจจะเป็นการลักษณะของการอาจจะมีโพงพางในบางคู่บางกรณี อาจจะเป็นลักษณะของการโพงพางเข้ามา แต่ ที่เพิ่มมาเพิ่มเติมคือบางทีอาจจะมีการเปย์ด้วย นะครับ แต่ชาววันอังคารอะ ช่วงเดือนพฤษภาเนาะ พอด้วยความที่พอเป็น Nine of Pentacles มันจะเป็นลักษณะของการที่ว่าแบบ ไม่ได้ดังใจ คุณทุ่มเทให้เราแต่ไม่มากพอไง คุณทุ่มเทให้เราแต่ไม่มากพอ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเบื่อ การปรับตัวที่บางทีช้า เป็นผู้ชายที่ช้ามาก บางคนบางกรณีเจอคนที่ลักษณะช้า หรือ ไอ้นู่นก็ไม่เอา ไอ้นี่ก็ไม่เอา หรือในอีกกรณีหนึ่ง มีอะไรหลายๆอย่างที่ คนใหม่ๆนะ ที่เข้ามาหาชาววันอังคารอะ แล้วไม่ทัดใจเท่าคนเดิม หรือเข้ามาแล้วเป็นลักษณะของไทป์เดิมๆ ลักษณะเดิมๆ เพราะโดเห็นเลยว่า ตัวเลือกเยอะเยอะขึ้นนะครับ ชาววันอังคารตัวเลือกเยอะขึ้น ซึ่งบางทีอะ เราอะ ค่อนข้างชัดเจนกับตัวเองแล้วไงว่า อ่ะลึกๆอะอยากให้โอกาสนะ แต่มันเหมือนกับว่า การให้โอกาสของเราอ่ะเขาทำให้มันไม่เต็มที่อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยขอแบ่งใจไว้หน่อยแล้วกันว่า ถ้ามีคนที่ดีกว่า เราก็อาจจะเลือกคนที่ดีกว่าไง ทำไมดูถึงอ่านแบบนี้นะ เดี๋ยวอ่านในกรณีของคู่กรณีของคุณนะ ว่าเป็นยังไง นะครับ ทีเนี้ย พอมิถุนาคุณอาจจะให้เวลาในการง้อของเขาอะ มา จนมันแบบอิ่มตัวละ ให้โอกาสแบบ ไม้อ่อนก็แล้ว ไม้แข็งก็แล้ว เด็ดขาดเลยครับทีเนี้ย น่าจะมีการรู้สึกว่า เฮ้ย คุณต้องชัดเจนกว่านี้ คุณต้องทุ่มเทให้เรากว่านี้ ไม่อย่างนั้นนะ ก็ไม่ต้องกลับมา เสียเวลา เหนื่อย <laughs> มันก็เลยเป็นลักษณะของการที่ว่า กลับมาหวานเลยครับ Two of Cups นะครับ อันนี้อาจจะเป็นชาวมีนกรกฎพิจิกได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบโอ้โห พอ เจอไม้แข็งเข้าไป หรือในบางคู่บางกรณีก็คือ อาจจะ ไม่เอาเลย เริ่มต้นใหม่ กับคนใหม่ ในบางคู่บางกรณีก็เริ่มต้นใหม่กับคนเดิมแหละ เพราะคุณให้เงื่อนไขเข้าไปไง แต่ หลายคู่ โดยให้ประมาณ 60 กับ 70% อ่ะโดยมีความรู้สึกว่าส่วนใหญ่จะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม นะครับ ส่วนใหญ่อ่ะจะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม เหมือนมีการเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมเกิดขึ้นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าการง้อเขาอ่ะ จริงๆมันช้านะ เดี๋ยวขอโทษทีนะ อ่ะ ต่อนะครับ มันก็คือเหมือนกับว่าเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม เพราะอะไร เดี๋ยวดู อย่างแรกเนาะ คือมันมีการให้อิสระแก่กันจริงๆแหละครับ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นน่ะ โดยมีความรู้สึกว่า คุณน่าจะปรับตัวได้ประมาณหนึ่ง แล้วอย่างที่บอกเนาะ มันมีการกลับมาขอโอกาส แล้วมันทำให้มันดีได้ระยะหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน อย่าลืมว่าชาววันอังคารมีตัวเลือกตั้งแต่เมษาละ ในส่วนของคนที่ ชาววันอังคารดิวอยู่นะ หรือเป็นคู่กรณีนะ คบอยู่หรือดิวอยู่ก็ตาม แต่เพิ่งมีกรณีกันด้วย 8ไม้เท้า คือเขาจะโพ่งเข้ามาแหละครับ อย่างที่บอกบางคนมีการเปย์ด้วย บางคนมีการเปย์กันด้วย ซึ่งโดก็เห็นเลยว่าบางทีอ่ะเขาก็จะพยายามแหละ แต่พยายามยังไงยังไงก็ มันมาปุบปับไง มันมาปุบปับแล้วความหนักแน่น ความทุ่มเทหรืออะไรบางอย่างอ่ะ คือปากบอกว่าทำให้แบบปากบอกว่าเดี๋ยวจัดการปัญหาให้นู่นนั่นนี่ ไม่ว่าเขาก่อนหน้านี้เขาจะทำอะไรมานะ เรื่องดีหรือไม่ดีมากน้อยแค่ไหน เขาปรับตัวให้ได้นะครับ แต่ พฤติกรรมหรืออะไรบางอย่างอ่ะ มันไม่มาไง มันมาแค่ สัญญาปากเปล่าอ่ะ เอาง่ายๆ พอต่อเข้าพฤษภา สิ่งที่เกิดขึ้นคือยังไงครับ ตัวเลือกเยอะ และเขากังวล เขาจะจับสังเกตเลยนะ แต่ว่าเขาจะไม่ take action อะไรเยอะนะครับ เขาจะอยู่ในมุมของตัวเอง อันนี้อาจจะเป็นชาววันจันทร์ได้ด้วยนะครับ ชาวมีนชาววันจันทร์ เป็นลักษณะของการที่ว่าเหมือนเขาจะจับสังเกตได้ว่าชาววันอังคารน่าจะมีตัวเลือก เขาน่าจะรู้แล้วล่ะว่าชาววันอังคารเฮ้ยรอบนี้เขาไม่เล่นนะ รอบนี้ชาววันอังคารไม่เล่นด้วยนะ ถ้าคุณไม่ทุ่มเทยังไงฉันก็ไปยังไงฉันก็ตัด เพราะว่ามันขึ้นมาเป็น7ถ้วยเนาะในคู่ที่ปกติก็ต้องบอกว่า ต่อให้ไม่มีช้อยส์หรืออะไรฉันก็ ชาววันอังคารมีความรู้สึกว่าจะให้คุณค่าตัวเองแล้วไปโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นประมาณนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า เขาก็เลยมีความกังวล ว่าเฮ้ย เรารักกันไม่มากพอหรอ ที่โดเห็นนะมันเหมือนกับว่า ยังไม่พอใช่ไหมยังทำได้ไม่ดีพอใช่ไหมอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันมีคำถามในใจเขานะครับแต่มันเป็นลักษณะของการที่ เขาจะเก็บทรงอ่ะ เขาจะไม่กระโตกกระตากเหมือนกับตอนเมษา แต่ พอมิถุนาปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออ่ะ ไม่เป็นไร พฤษภามันเหมือน บางคู่ก็เหมือนเลี้ยงไข้ ในบางคู่บางกรณีก็เหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์ที่ลับๆด้วยนะ ลืมบอกพอดี มันตีขึ้นมา มีความสัมพันธ์หนึ่งที่บางทีอาจจะมีเรื่องคนเก่าๆเขาหรือปัญหาอีกฝั่งหนึ่งที่บางทีเขาก็ไปไปมาๆ แต่ถามว่าทำไมเขาจะเลือกตัวจริงของเขาเพราะในเดือนมิถุนาครับ10 เหรียญถ้าคุณเป็นตัวจริงของเขายังไงเขาก็เลือกคุณ เพราะมันมากับ Two of Cups บางคนมันเหมือนกับว่ามองเห็นความเป็นครอบครัว บางคนมันมีในเรื่องของการยกระดับความสัมพันธ์เนาะบางคนมีเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานนะครับ ถ้าเป็นอย่างที่โดว่าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะแต่งงานเนาะก็พยายามตัดเพราะอาจจะด้วยอ่ะให้เงื่อนไขเขาด้วยแหละส่วนหนึ่งเนาะ พอดูประกอบกันแล้วเนี่ยทั้งตัวคุณแล้วก็ตัว ของแฟนคุณแล้วก็พอดูภาพรวมในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนาเนาะมันมีความแบบ เพราะเราคำขาดแล้วอะเด็ดขาดแล้วอะว่าคุณจะต้องทำให้ฉันนะ คุณจะต้องทำตามเงื่อนไขที่ฉันบอกนะไม่ว่าจะเป็นแบบ คู่ที่ไม่ปกติเลยอะก็ไปเคลียร์กันมาให้เสร็จถ้าเคลียร์ไม่เสร็จก็ไม่ต้องไปต่อกันหรือถ้าคู่ที่ปกติเลยก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณกลับมาให้ฉันเนี่ยคุณก็ต้องปรับในเรื่องของบางอย่างเนาะ take care ดูแลเอาใจทุกอย่าง คือเหมือนจะเอาแต่ใจนะแต่ด้วยความที่ว่าเราละล้าละลังกับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆซ้ำๆมานานมากพอแล้ว ซึ่งถามว่าพอเขามีความรู้สึกว่าเขาจะเสียคุณไปอ่ะเขาก็จะเริ่มกลับมา เต็มที่ละ คือเขาอาจจะท้อบ้างแหละในบางมุมนะ ในคู่ที่ปกติเนี่ยดูมีความรู้สึกว่าเขาก็ท้อแหละในช่วงพฤษภาแต่พอถึงเวลาปั๊บถึงมิถุนาปั๊บ <laughs> ดูมีความรู้สึกว่าเขาจะเฮ้ยไม่ได้ยังไงก็คือคู่ชีวิตฉันแหละ เขาก็เลยก็จะไม่เปลี่ยนแล้วก็ไม่ไป ไม่เปลี่ยนให้ในถึงว่าไม่เปลี่ยนใจนะ ไม่เปลี่ยนใจแล้วก็ยังไงก็คิดว่าคงจะไม่ไปจากคนนี้อีกละ จบสวยนะ โดยรวมนะจบสวยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนาะ มันเหมือนกับว่า สิ่งที่ค้างคาอะไรอย่างเงี้ยบทสรุปนะสิ่งที่ค้างคาอะไรในใจอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันจะถูกลดทอนลงด้วยนะครับมันเหมือนให้อิสระแก่กันมากขึ้นเข้าใจในชีวิตคู่มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วการปรับตัวมันก็มามากขึ้นทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกว่าสดใสจากที่อาจจะมีปัญหามาก่อนหน้านี้ในช่วง3เดือนก่อนหน้านี้ก่อนที่เข้าไตรมาสเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันจะถูก มันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นนะครับ คนโสดบ้าง คนโสดชาววันอังคาร เอาโสดสนิทก่อนนะ ช่วงนี้เหมือนคุณมีปัญหาในเรื่องของชีวิตส่วนตัวเยอะ หรือมีเรื่องที่ต้องสะสางค่อนข้างเยอะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณอะ จะไม่เอาความสัมพันธ์อะไรที่ ก่อนหน้านี้นะ เหมือนกับว่าคุณนะมีเรื่องที่ต้องโฟกัสค่อนข้างเยอะแล้วบางทีคุณอาจจะต้องพบปะกับผู้คนค่อนข้างเยอะมันก็เลยมีเสน่ห์ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แต่ลึกๆคุณก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามา take action อะไรกับคุณมาก แต่พอเข้าเดือนเมษาครับมีแน่ๆคนที่เข้ามาจีบคุณเพราะว่าเสน่ห์คุณแรงมากเหลือเกิน เสน่ห์คุณแรงมากๆครับในช่วงเดือนเมษาเนาะ คนเก่าๆโดยยังไม่เห็นนะ แต่คนที่มีลักษณะของการที่ว่า ช้าๆ จนเรามีความรู้สังเกตว่าแบบ เราอ่านเขาไม่ออกเลยอะว่าแบบ จีบหรืออะไรวะอะไรเงี้ยมันจะมีลักษณะแบบนี้เข้ามา บางคนก็โพงพางมาเลย แต่มาแค่ มาเหมือนเลี้ยงไข้ก็มีนะ มาเหมือนเลี้ยงไข้แล้วก็มาหายหายอะไรเงี้ยมี ในช่วงเมษานะ พอต่อเข้าพฤษภาครับต่อเข้าพฤษภาเนี่ยแล้วใหญ่เลย ไอ้คนที่มาหายหายมันก็จะหายไปอย่างนั้นนะ แต่คุณก็ไม่รีบนะ อยากมาหายหายก็ได้ คุณไม่รีบ ขออยู่ในมุมของตัวเอง แต่มันจะมีคนที่เป็นเหมือนกับว่า คนเก่าๆอะครับน่าจะอยากกลับมา เป็นความรู้สึกของความสองจิตสองใจที่ว่าเขาก็เลือกไม่ได้ว่าเขาจะกลับมาแล้วเขาจะทำตามสิ่งที่ชาววันอังคารหรือเขาจะต้องการที่แบบกลับเข้ามาแล้วปรับตัวให้กับชาววันอังคารได้มากน้อยแค่ไหนเป็นสิ่งที่เขาคิดอย่างเดียวนะ แล้ว มันเหมือนกับว่า เพราะเขาอาจจะเห็นว่า ยิ่งถ้าเป็นคนเก่าๆที่เพิ่งมีกรณีกันไปหมาดๆโดยมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะน่าจะเห็นแหละว่าชาววันอังคารน่าจะมีตัวเลือกน่าจะมีการส่องอะไรกันบ้างแหละ แต่ในขณะที่ ส่องกันอ่ะเขาก็ไม่ได้หยุดที่จะมีตัวเลือกฝั่งเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต่างฝ่ายต่างมีตัวเลือกก็แฟร์ๆเนาะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ได้ไม่มาย ฉันก็จะไปเรื่อยๆของฉันแต่คนวันอังคารจะหนักแน่นในตัวเองแล้วแบบมีความรู้สึกว่า ถ้าคนที่เข้ามา ไม่ได้ ทำให้มีความรู้สึกว่าแฮปปี้ดีด้าอะไรก็ไม่เอา แล้วแถมถ้าเป็นคนเก่าด้วยบางทีกลับมาก็มีลักษณะอะไรเดิมๆอย่างเงี้ยก็เลยเขาไม่เอาแล้วกัน ไปโฟกัสอย่างอื่น แต่คนที่เข้ามาช่วงมิถุนาบางทีจะมีลักษณะของการที่ว่า ปักหลักปักธงเลยนะ มันเหมือนกับว่า คู่ที่แบบเอาคนที่ปกติก่อนนะในความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าปกติก่อนนะคนที่เข้ามาคนโสดนะ น่าจะมี2แบบแบบแรกคือแบบที่ดีสุดเลยเนี่ย เช้าถึงเย็นถึง ไม่ปล่อย อาจจะใช้เวลาตัดสินใจนานหน่อยหายไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วแบบ พอต่อเขามิถุนาโอเคมา พร้อมละ แต่ คุณก็จะมีสเปคในมุมของตัวเองนะว่า มาแล้วต้องทำให้ได้มาแล้วฉันต้อง ติ๊กถูกเลยว่าอะไรได้ไม่ได้เรารับได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะ คุณทำได้ไหมล่ะ ทำไม่ได้ก็บายบาย <laughs> อย่างนี้เลยนะซึ่งมันจะมีหนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในตัวเลือกหรืออะไรก็ตามหรือคนที่เข้ามาจีบคุณ ไม่ว่าจะมาจากการงานก็ดีหรือฐานะทางสังคมอะไรอย่างเงี้ย การเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เสียเขาไม่พร่องเลยนะคนที่เข้ามาในเดือนมิถุนา บางคนเจอสายเปย์ด้วยนะ10 เหรียญก็มาแล้วบางทีอ่ะโดเห็นเลยว่าบางคนอ่ะน่าจะมี passion ที่แรงมากๆกับคนคนนี้ หรือบางทีในกรณีว่าเป็นฝั่งของชาววันอังคารเองอ่ะถ้าเกิดว่า คุณมีความรู้สึกว่าคุณตาม จีบหรือตามง้อใครอ่ะ มาสักระยะหนึ่งในมุมของวันอังคารนะโดมีความรู้สึกว่าโอเคถ้ามันไปต่อไม่ได้คุณก็ตัดแต่ในขณะเดียวกันอ่ะมันเหมือนไป spark จุดบางจุดหรือคำพูดอะไรบางอย่างที่มันไป touch ใจเขาเหมือนกันว่าแบบ เฮ้ยถ้าไม่ไปต่อกันจริงๆแล้วฉันจะไปเจอคนอื่นอะไรยังไงต่อเนาะ เกือบไปแล้วเหมือนกันนะในบางคนนะสำหรับคนโสดเกือบจะไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใครสักคนแล้วนะในไตรมาสเนี้ยเอาจริงๆสำหรับคนโสดนะ ทีนี้ไพ่ Phantasma Tarot เป็นยังไงนะครับ Four of Wands คนมีคู่ก่อนนะ คนมีคู่กรณีก่อนนะ ถ้าคนที่ยังคุยกันอยู่หรือคนที่ยังคบกันอยู่ มันตกผลึกจนมันสามารถต่อยอดกันได้ และไปต่อกันได้โดยที่ เขาไม่มีปัญหาอีกความสัมพันธ์หนึ่งด้วยนะก็ไปต่อเถอะครับ ก็อาจจะเป็นคนนี้แหละที่ อยู่กันมานาน ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่รู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว <laughs> เนาะมันคงไม่มีคนอื่นไป ที่ ดีกว่านี้อ่ะ หรือเข้าใจเราเข้าใจธรรมชาติของคนวันอังคารได้ดีกว่านี้ไหม คนโสดอาจจะต้องระวังนิดนึง ไปเช็คดีๆนะครับว่าต่อให้การเงินเขาดีเขาเปย์คุณนู้นนั่นนี่แต่ถ้าเขามีความสัมพันธ์แล้วว่าก็อย่าเอาเข้ามาเนาะ เพราะโดมีความรู้สึกว่า เขาจะมาหาคุณได้ระยะหนึ่งแหละแต่ถึงเวลาเขาก็คงไปเลือกตัวจริงเขาอยู่ดีอะครับ ประมาณนั้น ในคู่ที่หรือในคนโสดที่ปกติเลยแบบว่ามั่นใจแล้วว่าคนนี้แน่ๆแล้วพร้อมที่จะยกระดับความสัมพันธ์แล้วมองอนาคตร่วมกันถ้าจะเลือกนะขอให้เลือกคนที่มองอนาคตร่วมกันแล้วว่า ไปด้วยกันได้ในระยะยาวหรือเป็นลักษณะของการคบ long term อะครับอย่างนั้นจะโอเคกว่า สำหรับคนโสดนะ ไพ่ Oracle นะครับ แนะนำอะไรคล้ายๆกันเลย Amplify your positive emotion อย่างแรกก่อนเนาะ มันจะมีในช่วงพฤษภาสำหรับคนโสดอ่ะมันเหมือนกับว่าเอาคนโสดกับคนมีคู่เลยก็คือมีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะ อาจจะด้วย คุณมีความรู้สึกคุณเบื่อความรักด้วยนะ passion คุณมันลดคือมันดีขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะมันดีขึ้นมาช่วงเมษาแล้วอยู่คุณมัน drop ไม่ต้อง drop ครับ ก็ปกติใช้ชีวิตปกติ คุยกันไปก่อนก็ได้ โดยไม่จัดนะว่าคนที่เข้ามาดีไม่ดี แต่อย่างน้อยก็ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไร ก็ถ้าคุณไม่ดีฉันเลือกใหม่เองก็ได้เพราะจริงๆคนวันอังคารมีเสน่ห์อยู่แล้วที่เป็นแบบ คนโสดอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดึงดูดความสดใสในบางอย่างกลับมาแล้วอย่ายึดติดกับอะไรที่เป็นลักษณะเดิมๆเพราะโดก็เห็นเหมือนกันว่าคนวันอังคารน่าจะมีลักษณะของการที่ว่าฝังใจจากเรื่องเดิมๆมาด้วยในบางคนบางกรณีนะครับคนโสดคนมีคู่โดยมีความรู้สึกว่า บางเรื่องอ่ะไม่จำเป็นต้องสู้รบปรบมือกันอ่ะ ทำให้ชีวิตคู่ของเราอ่ะ คือบางทีเหมือนทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆจนบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องปัญหาจนไปจนถึงแบบระดับที่มันแบบว่าเฮ้ย ประนีประนอมล้อมชอมกันไม่ได้ มันมีทุกระดับเลยนะ ไพ่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ให้ตัวเองกลับมาเป็นตัวเองอะ <coughs> ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคู่ก็ตามให้ตัวเองกลับมาเป็นตัวเอง และถ้ามันจะไม่ไปต่อกันจริงๆก็พูดคุยกันในแบบผู้ใหญ่อะครับ แต่เราจะไม่ลด ความเป็นธรรมชาติของเราลงไป ใช้ความสดใสเหมือนเดิมทำชีวิตให้เป็นปกติสุขเหมือนเดิมสำหรับชาววันอังคาร นะครับ expansion เนี่ยอย่างที่บอกเนาะคุณมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ คนโสดแล้วคนมีคู่อ่ะ ยิ่งคนมีคู่นะก็ถ้าเกิดว่าเรา ยังคบกับ คนปัจจุบันอยู่เนาะ ไม่ว่าปัญหาคือบางคนน่ะ ถ้ารอดมาจนถึงเดือนพฤษภาต่อเข้ามิถุนาบางคนถ้ายังไปต่อแต่ว่ามันก็ยังมีสิ่งรบกวนอยู่ก็ต้องตัดออกให้หมดนะครับ หรือถ้าจะไม่ไปต่อกับคนนี้จริงๆก็ต้องบอกกับเขาก็ต้องเคลียร์กันให้เสร็จแล้วก็ค่อยไปเปิดโอกาสเปิดโลกทัศน์ให้ตัวเอง เพราะทางเลือกคุณเยอะมากเลย คนโสดได้แล้วใหญ่เลยครับคล้ายๆกัน passion คุณแรงมากอะ เสน่ห์คุณแรงมากด้วย คุณก็คาดหวังนะในช่วงพฤษภาโดยมีความรู้สึกว่าในช่วงพฤษภาคุณค่อนข้างคาดหวัง บางทีมันอาจจะเป็นความท้อจากเรื่องอะไรเดิมๆเนาะแต่ คนที่เข้ามามันก็ยังแบบไม่ทัชใจเราอะ ตามสเปคเราก็ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องรีบ โดไม่คาดหวังว่าคุณจะต้องแบบปุบปับเลยใน3เดือนนี้นะครับโดไม่คาดหวัง แต่ยังไงคุณก็คงมีโอกาสได้เจอแน่ๆ เพียงแต่ว่า อาจจะเป็นการลักษณะของการที่เปิดใจก่อนก็ได้ ถ้ามองในแง่ดีสุดคือคุณแค่เปิดใจก็พอครับสำหรับคนโสด เปิดใจ เป็นธรรมชาติเป็นตัวเองให้เขาเห็นไปเลย รับไม่ได้ก็เดี๋ยวคิวต่อไปเดี๋ยวเขาก็มา ให้ฉันเลือกเอง ซึ่งมันจะดึงดูดอะไรคนที่เขารู้ว่าคุณโสดอะเร็วมากๆนะครับ Acceptance of Love คนโสดนะ ถ้าเลือกไปแล้วนะครับ เลือกดีๆนะ ถ้าเลือกไปแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่คุณเลือกให้ได้ประมาณนี้เลยครับสำหรับคนโสดเลือกไปแล้วก็ต้องเลือกให้มั่นใจในความรักครับว่า เราเลือกเขามาแล้วก็ต้องเป็นคู่ชีวิตเราได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน ไม่ว่าจะเรื่องการเงินไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเขาก็ต้องทำให้ชัดเจนเลือกคนแบบนี้เข้ามานะครับสำหรับคนโสดคนมีคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าหนักแน่นนะ ไม่ว่าจะง้อกันหรือเป็นคู่ปกติก็ตามหนักแน่นเข้าไว้ครับ เบื่อหน่ายบ้างท้อบ้างในความสัมพันธ์ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คนนี้ไม่ใช่เหรอที่อยู่ด้วยกันมาตลอด และ ยอมรับให้ได้ ว่าเราเลือกมาแล้ว ในคู่ที่ไม่ปกติ ดูไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ไพ่นี้ไม่ค่อยเตือนนะ ดูมีความรู้สึกว่าหรือถ้าจะเตือนนะก็คงเป็นลักษณะของการที่ว่าเลือกมาแล้วก็ต้องรับให้ได้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะเพราะว่า เกิดเราลงหลักปักฐานไปแล้วว่าอ้าวแล้วมารู้ทีหลังอย่างเงี้ยหรือบางทีรู้อยู่แล้วก็ยังจะเข้าไปอยู่ก็ต้องยอมรับให้ได้นะว่ายังไงเขาก็เลือกตัวจริงเนี่ยของเขาแน่นอนนะ ตามนั้นเลยนะครับโอเคขอบคุณนะครับชาววันอังคารนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ